วันนี้เราทำมามาถึงวันนี้แล้วมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเราอยากจะรวยอีกละ
ครับ อืม
เราอยากจะทำเพราะเรามีเป้าหมายแห่งความสำเร็จ เพราะว่าเราทำเราเร่งทำเพราะเราต้องการเงินไม่ใช่อ่ะ
อืม
วันนี้ผมไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องไปรวยแข่งกับคนนั้นคนนี้
ครับ
วันนี้เราต้องทำให้มันเป็นอมตะอย่างแท้จริง
อืม
เออเราจะไปแบบเออฉันวันนี้ฟอบจัดฉันรวยเท่านี้ปีหน้าฉันจะต้องรวยเท่านั้นเท่านี้ไม่มี
อืม
นะเราเอาความมั่นคงเป็นเกณฑ์
ครับ อา ๆ วันนี้คิดภาพไหมครับว่า เรามาไกลเกินกว่าสิ่งที่เราฝัน มานั่งคิดไหมครับ?
ไม่มีเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะทำเป็นเมืองเมืองของเราเนี่ยเราทำได้หมดนะเราจะเปลี่ยนไอ้ตรงนั้นจะ
อืม
ทำไอ้ตรงนี้
ครับ
จะขยายตรงนั้นจะแก้ไขตรงนี้เราทำได้หมดมีเอ่อความรู้สึกว่ามันทำในสิ่งที่เป็นต้นแบบให้กับอบจอบต
ใช่
ทั้งประเทศเลยหรือ
ครับ
อำเภอจังหวัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมันดูแลทั้งของเสียนะควันเสียแล้วก็ระบบสาธารณูปโภคทุกอย่างอยู่นี้หมดเลยเราไม่มีน้ำเสียไหลออกจากนิคมเราเลยแม้แต่น้อย
อา อืม ครับ อืม
เราไม่มีขยะเราไม่มีควันเสียเราไม่มีกลิ่นเหม็นไหลออกออกจากนอกนิคมเราแม้แต่น้อยฉะนั้นเราควบคุมได้แล้วถามว่าเออเราทำไปได้อย่างนี้เรามีความรู้สึกยังไงดีใจ
ครับ อืม อืม
วันนี้ใครเนี่ยจะมาจะมาดูจะมาศึกษาให้เขาไปดูเลย
ครับ
เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นโมเดล